เจริญพรทุกๆคนนะ ก็มาปฏิบัติ เติมความเข้มแข็ง เติมพลังให้กับ จิตใจ อยู่กับปัจจุบัน เราจะฝึกให้จิตของเรา มีสติ หนึ่งชั่วโมง หรือจะเวลา จะไม่ถึงก็ตามทีเนี่ย ขอบเขตเวลาที่เรามาปฏิบัติกันในรูปแบบแบบนี้ เราจะมาฝึก ความเคยชินใหม่ ให้จิตได้ กลับมา กลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบัน อยู่ในขอบเขต การรับรู้ ของร่างกาย ผ่านความรู้สึก สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาเองได้ ถ้าเราไม่มาฝึกกัน เพราะว่า ธรรมชาติของจิต มันจะเป็นไปตามความเคยชิน นะและพวกเราส่วนใหญ่ นะคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ เราเคยชินที่จะ ส่งจิตออกไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่กับ สิ่งที่มองเห็น ที่ได้ยิน ที่ได้รับประสาทสัมผัสทั้งหลาย เมื่อส่งออกไปแล้ว กระบวนการทำงานต่อไป มันก็เกิดไปตาม ความเคยชินเก่าๆ เป็นไปเหมือนกับ อัตโนมัติ นะมันก็จะ ทำงานเป็นการ คิดนึกปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้มันก็ เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไป แต่พวกเราทั้งหลาย เราถือว่าเป็นคนส่วนน้อยของโลกใบนี้ คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้มานั่งฝึกกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้จิตมันได้เปลี่ยนอุปนิสัย เราจะเป็นคนส่วนน้อยบนโลกใบนี้ ถ้าเราฝึกให้มากพอ ฝึกให้มันได้ผลขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นการเปลี่ยนอุปนิสัยได้ จากเดิมที่เคยไหลออกไปง่ายๆ หลงออกไปอยู่กับโลกของความคิด เราฝึกให้มันกลับมานะ กลับมา กลับมาได้เร็ว ดังที่เราต้องการได้ เราจะมีที่พึ่งที่แท้จริงขึ้นมาในจิตใจของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงอุบัติขึ้นมา เพื่อมาสอนสิ่งสิ่งนี้แหละ มนุษย์โลกทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ต้องการที่พึ่งด้วยกันทั้งนั้น ตั้งแต่ยุคสมัยไหนมาแล้วนะ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ อนาคตก็จะเป็นตลอดไป ที่สัตว์โลกทั้งหลายนะต้องการที่พึ่ง ที่พึ่งก็แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ก็จะพึ่งสิ่งภายนอก พึ่งเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย การอ้อนวอนบวงสรวงต่างๆ การไปผูกติดกับสิ่งต่างๆภายนอก เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับจิตใจ แต่ที่พึ่งเหล่านั้น ถึงแม้จะพึ่งพาได้ แต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง บางทีก็กลายเป็นเหยื่อของผู้ที่หวังผลประโยชน์นะ ก็มีเยอะแยะมากมาย บางคนก็เสียเงินเสียทองไป โดนหลอกบ้างอะไรบ้าง บางคนก็ถูกทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลย ไปหลงเชื่อลัทธิสิ่งต่างๆที่มันผิดเพี้ยนไป ก็เป็นด้วยว่ายังไม่มีที่พึ่งที่แท้จริงขึ้นมาในจิตใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อให้คำแนะนำกับสัตว์โลกทั้งหลาย กับมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ว่า พวกเธอจงอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ที่พึ่งที่ดีที่สุด ที่พึ่งที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย ที่พึ่งที่ดีที่สุดที่แท้จริง มันก็คือจิตใจของพวกเรา จิตใจที่ผ่านการ ฝึกฝน ผ่านการฝึกฝนให้มากพอ จนสามารถพึ่งตนเองได้ พึ่งจิตใจของตนเองได้ ไม่ว่าจะ อยู่ในเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดก็ตาม นะที่มัน น่ากลัวที่สุด ที่มันอันตรายที่สุด ที่มัน จะเป็นไปเพื่อ สิ่งที่ชาวโลกเขากลัวที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นในเหตุการณ์ใดก็ตาม จนกระทั่ง วันสุดท้ายของชีวิต ที่เราจะต้องพลัดพรากจากโลกนี้ไป มรณะภัยนะที่คนบนโลกใบนี้จำนวนมากกลัวกันเนี่ย หลายคนเมื่อเจอเหตุการณ์ไม่ดีร้ายๆแบบนั้น ก็ไม่สามารถที่จะ หาที่พึ่งที่แท้จริงได้ ต้อง คอยแสวงหาที่พึ่งภายนอก เป็น วัตถุมงคลบ้าง เป็นคาถาบูชาอะไรต่างๆบ้าง ก็เป็นเพราะว่า คนเหล่านั้น นะไม่สามารถ พึ่งพาจิตใจของตนเองได้ นะยังไม่สามารถไว้วางใจ จิตใจของตนเอง เพราะว่า จิตใจของคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ ไม่มีกำลัง อ่อนแอ เป็นจิตใจที่ ถูกครอบงำจาก สิ่งต่างๆได้ง่ายๆนะถูกครอบงำจากอิทธิพลภายนอก และ ที่มันแย่ที่สุดก็คือ ถูกครอบงำจากกิเลสตัณหา ราคะโทสะโมหะที่มีอยู่ในจิตใจ ไม่สามารถมีอุบายวิธี ที่จะ ชำระหรืออย่างน้อย พัฒนาจิตใจ ให้มันห่างไกลออกมา ไม่ปล่อยให้มันครอบงำหัวใจจิตใจของสัตว์โลกได้ นี่คือคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เขาเป็นกัน แต่พวกเราทั้งหลาย เราเป็นคนส่วนน้อย ที่จะมาฝึก เรากำลังฝึกอยู่ ฝึกให้จิตใจของเราเนี่ย มันเข้มแข็งขึ้นมา มันมีพลังขึ้นมา นอกจากพลังที่เกิดจากความตั้งใจศรัทธาที่เป็นบุญเป็นกุศล ยอมสละเวลามาสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติจิตภาวนา เราก็จะมาฝึกให้จิตมันเข้มแข็งจากการหยุดส่งออกไปภายนอก แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรู้สึกของร่างกาย ให้ต่อเนื่อง ให้มากพอ ให้มันนานพอเนี่ย เปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ เปลี่ยนความเคยชินที่จะไหลไปอยู่กับอารมณ์ที่ไปเกี่ยวข้อง เปลี่ยนให้มันกลับมาสนใจรู้อยู่แค่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้ ลมหายใจนี้ เราฝึกกันทุกวันทุกวันเนี่ย มันมีพัฒนาการแน่นอน ถ้าเราทำถูกวิธี แล้วก็แต่ละวันแต่ละวันตลอดทั้งวัน เราระวังรักษาไม่ให้สิ่งที่มาเกี่ยวข้องกระทบสัมผัส มันมีผล เราอย่าปล่อยให้สิ่งที่มากระทบสัมผัสเนี่ย มันทำให้จิตใจเรากระเพื่อมหวั่นไหวมากเกินไป ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ถูกสิ่งที่มากระทบเนี่ย มันยั่วยวนกิเลสบาปธรรม กิเลสทั้งหลายที่มันมีอยู่ในใจ อย่าให้มันมีพลังมากขึ้น ต้องหาอุบายวิธี เห็นโทษ เห็นภัยของการที่ปล่อยจิตปล่อยใจ ให้กิเลสครอบงำ ถ้าเราเห็นปัญหา เห็นโทษมันมากพอเนี่ย เราจะมีกำลังที่จะสำรวมระวัง ที่จะหยุดนะ หยุดแล้วก็กลับมา กลับมาอยู่กับปัจจุบัน มีสติที่มีปัญญาประกอบอยู่ในนั้น ปัญญาเนี่ยต้องมีคู่กันกับสติ ระลึกอยู่กับปัจจุบัน เกี่ยวข้องกับอะไรแล้ว มีปัญญาควบคู่กันว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องนั้น นะมัน มีธรรมชาติเปลี่ยนแปลง ไม่แน่นอน ไม่ว่า มันจะเกิดความรู้สึกดีแค่ไหน ปัญญาต้องคอยสอนอยู่เสมอว่า มันไม่แน่ มันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ต้องดับสลายเปลี่ยนแปลงไป ไม่ควรที่จะไปหลงมัวเมาจมอยู่กับอารมณ์ หรือถ้าเจอ สภาวะที่ไม่ดีทั้งหลาย เจอเหตุการณ์ที่น่ากลัว เหตุการณ์ที่มันท้าทายต่อชีวิต เหตุการณ์ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึก เสียกำลังใจ หวาดกลัวมากๆ เกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆ เราก็จะมีสตินี่แหละ เป็นที่พึ่งของเรา การกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีปัญญา อยู่ในนั้น สอนตนเองว่า ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่า จิตใจที่ถูก ความกลัวครอบงำ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าจิตใจที่ถูกกิเลสบาปธรรมครอบงำ แล้วปรุงแต่งให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายทำลายเราได้ ถ้าจิตใจของเราเข้มแข็ง ใครจะมาทำร้ายทำลายเราได้ อย่างมากก็แค่ร่างกายนี้ แต่จิตใจของเรา ไม่มีใครทำอะไรได้ เรา อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ ด้วยความเข้าใจว่า เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป ไม่มีอะไรที่มันจะหนักหนาสาหัสเกินกว่าขอบเขตการรับมือของเราได้ ถ้าเราฝึกจิตใจ อย่างสม่ำเสมอให้มากพอเนี่ย เวลาเกิดภัยคับขันขึ้นมาจริงๆ จิตมันจะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ เร็วขึ้น มันต้องฝึก จิตที่ฝึกบ่อยๆ ฝึกมากพอเนี่ย พอถึงเวลาที่เกิดอันตรายขึ้นมา เกิดภัยคับขันขึ้นมาในชีวิตจริงๆเนี่ย ตัวจิตเอง มันจะสามารถพึ่งตัวเองได้จริงๆ หลวงปู่บัวเกตท่านเคยเล่าให้ฟังนะ ตอนนั้นอยู่ที่สุโขทัย ก็ ไปธุระนะ ลูกศิษย์ขับรถไป นะ แล้วก็คงจะ หักไม่ทัน แล้วก็ชนเข้ากับเสาไฟฟ้า หลวงปู่ท่านเล่าในภายหลังว่า ก่อนที่ รถจะชนเข้าไปเนี่ย ท่านก็เห็นแล้วว่ารถกำลังจะชนเสาไฟ ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าทำไมไม่ระวัง และให้ระวังเนี่ยแล้วท่านก็ดูที่เสาไฟว่ารถมันจะชนละ ท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จิตของท่านเนี่ย มันรวมเข้ามาเอง รวมเข้ามาแล้วก็ สงบนิ่งสว่างเลย รถก็ชนเข้าไป ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้ใส่ safety belt ด้วย แล้วก็ศีรษะของท่านก็กระแทกเข้าไปที่กระจก ภายหลังพอรถชนแล้วนะก็ ปรากฏว่ากระจกหน้ารถก็แตกตรงจุดที่หัวท่านกระแทก นะรถก็เสียหายไป แต่คนขับก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็มีแต่หลวงปู่ที่หัวกระแทกกระจก กระจกเป็นรอยนะเหมือนกับ ตำแหน่งที่หัวกระแทกก็แตกชัดเจน แต่ศีรษะของหลวงปู่ก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็ภายหลังก็ไปเอ็กซเรย์อะไรก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไร ท่านเล่าว่าจังหวะที่มันจะชนเนี่ย จิตของท่านมันรวมเองโดยอัตโนมัติ ไม่ได้บริกรรมไม่ได้อะไรเลยนะจิตมันรวมของมันเอง ท่านก็เล่าให้ฟังว่านะถ้าเกิด เราฝึกมาดีพอเนี่ยจิตมันจะ รักษาตัวเองได้ มันจะมีความสามารถในการรวมเพื่อป้องกันตัวเอง อันนี้เป็นเป็นนกลไกการทำงานของจิต นะซึ่ง ถ้าฝึกมากพอมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นได้ พวกเราทุกคนนะ ก็สามารถที่จะฝึกได้นะไม่ใช่ว่า เป็นสิ่งที่เกินความสามารถของมนุษย์เรา การที่เรามาฝึกแบบนี้ทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ ให้จิตมันได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน มีสติรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆเนี่ย ไม่ปล่อยให้จิตมันถูกกิเลสครอบงำ วันหนึ่งพวกเราก็จะประสบความสำเร็จเป็นผู้ที่ มีจิตตนเองเป็นที่พึ่ง ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ไม่ต้องไปห้อยวัตถุมงคลใดๆ จิตเรานี่แหละนะมีพลานุภาพ มีพลังมากที่สุด วัตถุมงคลทั้งหลายนะมันก็เป็น องค์ประกอบภายนอกนะที่ ถ้าจิตของเราฝึกดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้วัตถุมงคลใดๆ ปล่อยให้คนที่ยังมีจิตใจอ่อนแอนะเขาต้องไปหาสิ่งเหล่านั้นกัน เราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาสิ่งใดๆภายนอกเลย จิตของพวกเรานี่แหละ และมันพึ่งได้ ถาวรเที่ยงแท้ด้วยนะ ถ้าจิตมัน ฝึกดีจริงๆเนี่ย นะมันจะ เป็นการพึ่งพาที่ ปลอดภัยไปตลอด ไม่เช่นนั้นแล้ว ถึงวันหนึ่ง มันต้องพึ่งพาวัตถุมงคล วัตถุภายนอกอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นมันหายไปขึ้นมา จิตของเราก็จะขาดที่พึ่งไป แล้วก็จะพึ่งตนเองไม่ได้ พวกเราฝึกกันแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะวันหนึ่งนะจิตของเรามันจะเข้มแข็งขึ้นมานะมันจะเข้มแข็งทุกวันทุกวันแบบนี้เหมือนกับ นักกีฬาที่ฝึกอยู่ทุกวันนะสม่ำเสมอทุกวันแบบนี้แหละ มันจะกลายเป็นอุปนิสัย อุปนิสัยตรงนี้แหละนะมันจะเป็นตัวสำคัญมากๆทำให้ชีวิตของเรา เดินอยู่บนเส้นทางนี้ได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเข้ามาในชีวิต ให้เรามองว่า นะมันเป็น เครื่องทดสอบจิตใจ เป็นเครื่องฝึกจิตใจ ให้เรามองทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต เป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเรามันพัฒนาขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม เขาจะไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการเจอของง่าย มันต้องเจอปัญหา มันต้องเจอความทุกข์ เจออุปสรรค นั่นแหละ มันจึงจะทำให้คนคนนั้น ได้ก้าวหน้าในการพัฒนา เมื่อไรก็ตามที่ใครก็ตามอยู่ใน สภาวะที่สบาย อยู่ในคอมฟอร์ตโซน อยู่ในโหมดของการที่ไม่ทำอะไรรู้สึกว่าสบายแล้วเนี่ย จิตใจมันจะหยุดการพัฒนา เมื่อไม่พัฒนา มันก็จะมีแต่ถอยหลัง นะมันก็จะมีแต่เสื่อมแล้วก็ตกลงตกลง เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้จิตใจของเราอยู่ในโหมดของความสุขความสบายจน ไม่พัฒนาตัวเอง ใครที่เจอความทุกข์มากๆให้มองว่ามันเป็นโอกาส เป็นธรรมะที่หาได้ยาก นะเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้เห็นของจริง นะให้จิตมันได้ เจอกับธรรมะที่เป็นอริยสัจ นะที่จะทำให้เราใช้เป็นบันไดก้าวพ้นไปจากความทุกข์ได้ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ ฝึกให้จิตใจของเรามีกำลังเข้มแข็งแบบนี้แหละ เราจะพึ่งตนเองได้ อัตตาหิอัตโนนาโถ พวกเธอจงอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จงมีจิตใจที่เข้มแข็งนี่แหละ เป็นที่พึ่ง เป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย มันจะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงได้ตลอดไป ปฏิบัติเติมกำลังใจ เติมกำลังจิต ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง อยู่กับจิตที่เข้มแข็ง อยู่กับจิตที่มีความเข้าใจ มีสติ มีปัญญารู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไป ไม่มีอะไรที่ควรไปยึดมั่นถือมั่นมัน ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะ เจริญพร